สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะได้นำข้อมูลนะครับอีกหลายๆเรื่องราวนะครับมาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูดวงทำนายดวงชะตาชีวิตหรือการห้อยพระแขวนพระประจำปีเกิดวันเกิดหรือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่จะนำมาบอกเล่ากับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องโอมเพียงของเรานะครับสำหรับวันนี้นั้นก็ถือว่าได้นำอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่หลายคนก็ยังจะไม่รู้นะครับหรือหลายคนอาจจะมีด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าความเป็นมานั้นเป็นมายังไงและก็วิธีสร้างนั้นเป็นมายังไงนะครับ เรื่องราวนั้นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับเรื่องราวของคำว่า ลูกอมครับ ลูกอมศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่เรียกกันว่า ลูกอมนะครับหลายคนอาจจะมีอยู่ด้วยนะครับแต่หลายคนก็อยากจะ ไปบูชา มาติดตัวนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงและก็การที่ว่าจะนำ อะไรบ้างที่ว่าเกี่ยวกับการมาสร้างนั้นมีอะไรบ้างนะครับทางช่องโอมเพียงของเรานั้นก็จะนำเรื่องราวนะครับความเป็นมาและก็การสร้างหรือวิธีการสร้างนั้น แล้วก็พุทธคุณเด่นดีทางด้านไหนนั้นสำหรับลูกอมนั้นมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ลองมาฟังกันดูนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับลูกอมนะครับ ลูกอมเป็นเครื่องราง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจารย์ผู้ชำนาญทางด้านวิชาอาคมนิยมสร้างกันนะครับบางครั้งอาจจะมองว่าลูกอมนั้นสร้างได้ง่ายไม่ยุ่งยากอะไรไม่ต้องมีการแกะแม่พิมพ์หรือว่าจ้างโรงงานทำเหมือนสร้างพระเครื่องอีกทั้งวัสดุในการสร้างลูกอมก็สามารถหาได้ง่ายนะครับอาจารย์ผู้สร้างเพียงท่านเดียวก็สามารถสร้างลูกอม ได้โดยไม่ต้องให้ใครไปช่วยนะครับแต่จริงๆแล้วลูกอมก็เป็นเครื่องรางที่สร้างได้ยากเช่นเดียวกับวัตถุมงคล แบบอื่นๆนั่นเองนะครับลองมาฟังกันดูนะครับ สำหรับลูกอมส่วนมากที่เราพบเห็นกันจะสร้างด้วยเนื้อผงวิเศษนะครับซึ่งผงวิเศษที่จะนำมาสร้างลูกอมมีอยู่5ชนิดด้วยกันเรียกว่า ผงวิเศษ5ประการซึ่งประกอบด้วยผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณนั่นเองนะครับ ขั้นตอนของการสร้างลูกอมนะครับจะต้องสร้างผงวิเศษ5ประการนี้ขึ้นมาก่อนโดยผู้สร้างจะทำการสร้าง ผงวิเศษแต่ละชนิดด้วยการเอาดินสอผงวิเศษนะครับ มาเขียนอักขระตามสูตรของการสร้างผงแต่ละชนิดบนกระดานชนวนนะครับขณะที่เขียนจะต้องประกอบไปด้วยมือเขียนตาจ้องจิตเพ่งปากภาวนาไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ และเมื่อเขียนเสร็จอักขระเสร็จนะครับแล้วก็จะปลุกเสกอักขระนั้นก่อนจากนั้นจึงเอามือรบอักขระเป็นผง เก็บรวบรวมเอาไว้ซึ่งขณะที่รบผงบนกระดานชนวนนั้นก็จะบริกรรมคาถากำกับเอาไว้ด้วยนะครับ อาจารย์บางท่านเมื่อเขียน ผงและปลุกเสกแล้วขณะที่กำลังลบผงอยู่นั้นผงจะร่วงทะลุกระดานชนวนลงสู่ภาชนะที่รองรับอยู่ข้างล่างได้เองอาจารย์ท่านใดที่สามารถลบผงจากผงทะลุกระดานชนวนลงสู่ภาชนะรองรับข้างล่างและเองนั้นเชื่อกันว่าอาจารย์ท่านนั้นสำเร็จวิชาณปัดตลอด นั่นเองนะครับ และในการเขียนและลบผงวิเศษแต่ละครั้งนี้จะได้ผงอย่างมากก็แค่ครึ่งช้อนกาแฟเท่านั้น ผู้สร้างจะต้องเขียนและลบผงครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นร้อยๆครั้งจึงจะได้ผงเท่ากับจำนวนที่ต้องการในแต่ละอย่างแล้วต้องลบและทำผงให้ได้ผงวิเศษทั้ง5ประการนี้จนครบถ้วนตามตำราซึ่งการที่จะทำผงวิเศษให้ได้ครบทั้ง5อย่างนี้อาจารย์ต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีๆถึงต้องใช้ความอุตสาหะเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ แต่อาจารย์บางท่านอาจจะชำนาญหรือเก่งในการทำผงได้เพียงบางอย่างไม่ครบทั้ง5อย่างแต่ถ้าทำผงถูกต้องตามขั้นตอนของตำราในการทำผงวิเศษแต่ละชนิดแล้วผงวิเศษแต่ละชนิดนั้นก็ย่อมมีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองซึ่งผงวิเศษแต่ละชนิดจะมีคุณวิเศษไม่เหมือนกันหากทำผงวิเศษได้ครบทั้ง5ชนิดแล้วนำเอามารวมกันย่อมที่จะทำให้ผงวิเศษนั้นมีคุณวิเศษในทุกๆด้านแบบครอบจักรวาลนั่นเอง นอกจากผงวิเศษแล้วอาจารย์บางท่านยังได้นำเอาพวกวัสดุอาถรรพ์บางอย่างผสมกับผงวิเศษในการสร้างลูกอมด้วยนะครับซึ่งก็ได้แก่ตะไคร่ใบเสมาตะไคร่พระเจดีย์นะครับดินโป่งดินท่าดินป่าช้าดินอุดรูปูดินเมืองร้างและดินเหนียวกลางใจท้องนาว่านผงธูป และอื่นๆอีกหลายๆอย่างนะครับเพื่อเป็นการ เพิ่มคุณวิเศษให้แก่ลูกอมยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ และเมื่อได้ผงวิเศษตามตำราครบ รวมกับวัสดุอาถรรพ์บางชนิดแล้วต่อไปก็จะนำเอามวลสาร เหล่านั้นนะครับมาคลุกเคล้าให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ผสมกับตัวประสานเนื้อหามวลสารนะครับที่เป็นของเหลวเช่นน้ำมันตังอิ๋วเพื่อให้เนื้อมหามวลสาร เกาะยึดนะครับตัวแน่นสมัยก่อนอาจารย์บางท่านที่หาน้ำมันตังอิ๋วไม่ได้ก็จะใช้น้ำอ้อยเป็นตัวประสานซึ่งก็มีคุณสมบัติช่วยให้เนื้อหามวลสารเกาะยึด ตัวกันแน่นเหมือนกับสมัยก่อนนะครับการสร้างพระเนื้อผงเขาก็นิยมใช้น้ำอ้อยเป็นตัวประสานเนื้อเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเอาตัวประสานเนื้อซึ่งเป็นของเหลวมาผสมมวลสารขณะที่เนื้อหามวลสารยังหมาดๆอยู่ก็จะเริ่มทำการปั้นเนื้อหามวลสารนั้นเป็นลูกกลมๆหรือลูกอมนั่นก็จะต้องมีการบริกรรมคาถาปลุกเสกไปตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเป็นลูกอมเสร็จได้จำนวนตามที่ต้องการแล้วก็จะเอาลูกอมนั้นไปผึ่งลมให้แห้งแล้วเก็บรวมเอาไว้เพื่อรอฤกษ์ในการปลุกเสกต่อไปนั่นเองนะครับ และสำหรับขั้นตอนของการปลุกเสกลูกอมนั้นนิยมปลุกเสกในช่วงเข้าพรรษาคือต้องปลุกเสกให้ครบไตรมาสหรือ3 เดือนจะขาดวันใดวันหนึ่งแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ได้แม้จะป่วยอย่างไรก็ต้องพยายามฝืนปลุกเสกให้ครบทุกวันในพรรษานั้นแล้วการปลุกเสกแต่ละคืนก็ต้องปลุกเสกให้ครบจากกรรมวิธีการสร้างและการปลุกเสกที่เคร่งครัดหลายขั้นตอนนี้จึงทำให้ลูกอมเป็นเครื่องรางที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่นิยมกันมากใน ไม่แพ้นะครับวัตถุมงคลชนิดอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับและต่อมาก็เป็นในส่วนของวิธีใช้สำหรับลูกอมนั้นจริงๆแล้วเมื่อมีชื่อเรียกกันว่าลูกอมลูกอมจึงมีวิธีการใช้โดยการอมไว้ใต้ลิ้นในปากเมื่อเวลาพูดจาก็จะเป็นที่ไพเราะน่าฟังและรักใคร่แก่ผู้ที่ได้ยินหรืออมไว้ใต้ลิ้น ตลอดเวลาก็จะเป็นที่รักที่เมตตาแก่ผู้ได้พบเห็นทั่วไปอีกทั้งยังป้องกันอันตรายต่างๆได้ดีอีกด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงระยะต่อมาหลังๆนี้นะครับนิยมเอาลูกอมไปถักเชือกคาดสะเอวนะครับ หรือห้อยคอปัจจุบันก็นิยมเอาลูกอมไปเลี่ยมพลาสติกหรือทำตลับพกบูชาติดตัวไม่ค่อยนิยมอมไว้ใต้ลิ้นปากนะครับก็คืออมไว้ในปากนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับนอกจากลูกอมที่สร้างด้วยเนื้อผงวิเศษแล้วเรายังพบลูกอมที่ทำด้วยวัสดุอย่างอื่นที่แตกต่างออกไปได้อีกเช่นกันนะครับ อย่างต่อมาก็คือลูกอมชานหมากครับซึ่งลูกอมชนิดนี้จะนำเอาชานหมากของพระสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสหรือแก่กล้าทางวิทยาคมมาสร้างเนื่องจากพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติหรือแก่กล้าวิชาอาคมนั้นขณะที่ท่านฉันหมากก็จะอยู่ในอารมณ์ภาวนาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับหมากที่ท่านกำลังฉันก็เหมือนกับได้รับการปลุกเสกตลอดไปด้วยเมื่อท่านคลายออกมาก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์สามารถนำไปใช้ได้เลยเพราะท่านได้ปลุกเสกไว้แล้ว แต่ว่าส่วนมากเมื่อได้ชานหมากแล้วก็นิยมให้ท่านปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับนอกจากลูกอมชานหมากแล้วก็ยังมีลูกอมอีกชนิดหนึ่งที่นิยมสร้างกันแพร่หลายคือ ลูกอมเทียน ซึ่งก็คือเป็นลูกอม ที่ทำมาจากน้ำตาเทียนไข แต่ไม่ใช่น้ำตาเทียนไขที่จุดเพื่อให้แสงสว่างธรรมดาธรรมดาเป็นน้ำตาเทียนไขที่ได้มาจากเทียนชัยในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล เทียนวิปัสสนา เทียนทำน้ำมนต์ หรือซึ่งน้ำตาเทียนเหล่านี้ถือว่าได้รับการปลุกเสกแล้ว พระเกจิอาจารย์บางท่านเมื่อหยดน้ำตาเทียนใส่ขันหรือบาตรที่บรรจุน้ำเพื่อทำน้ำมนต์เมื่อเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็จะเอาน้ำตาเทียนในขันหรือบาตรมาปั้นเป็นก้อนกลมๆทำเป็นลูกอม ลูกอมเทียนนะครับหรือลูกอมน้ำตาเทียนของพระเกจิอาจารย์บางท่านอาจมีผงวิเศษหรือเส้นเกศาของท่านบรรจุเอาไว้ด้วยนะครับ และต่อมานะครับก็คือลูกอมรบถมนะครับ ซึ่งเป็นลูกอมที่คณาจารย์นิยมสร้างกันมาก ซึ่งส่วนมากนิยมลงอักขระเลขยันต์ถมในแผ่นตะกั่วซึ่งสะดวกสบายกว่าวัสดุชนิดอื่น วิธีรบถมก็คือหล่อตะกั่วให้ละลายแล้วเทในถาด ขนมนะครับ ปาดหน้าให้เรียบแล้วจึงนำมาจามลงอักขระเลขยันต์ตามถนัดหรือตามพยัญชนะที่ได้เล่าเรียนมา ทำไปภาวนาไปนะครับจนเต็มเนื้อที่แล้วก็ใช้ลูกสะบ้าขัดทับลงไปให้เรียบนะครับ แล้วก็จึงลงใหม่กระทำอยู่เช่นนี้อาจจะเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยวหรือหมื่นแสนเที่ยวก็ตามทีนะครับ เห็นว่าลงจงดีแล้วให้ลองเอาใส่ ในกระทะ หลอมไฟดูปกติธรรมดาตะกั่วจะละลายหลอมเหลวได้ง่าย แต่ถ้า กระทำได้ที่อิทธิฤทธิ์จะค่อยๆดื้อไฟผลสุดท้าย ถ้าดีถึงเกณฑ์สุดจะหลอมไม่ละลายนั่นแหละท่านอาจารย์จะนำเอามา กล่อม เป็นลูกกลมๆมีน้ำหนักประมาณ1 บาท เรียกว่า ลูกอมรบถม แจกบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และเพื่อสะดวกในการร้อยเชือกห้อยแขวนคอหรือคาดเอว ท่านจะเจาะรูตรงกลาง มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลูกสะกดนั่นเองนะครับ และสำหรับลูกสะกดเนื้อตะกั่วรบถมของเก่าเคยมีผู้ขุดพบตามกรุหรือเจดีย์เก่าๆสมัยอยุธยา มีคราบ ขลุม สนิมจับแดงไปหมดแสดงว่าท่านโบราณอาจารย์สมัยโบราณนิยมสร้างกันมากนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นตะกรุดลูกอมม้วนเป็นก้อนกลมๆมีความกว้างขนาดเท่าใบมะขามยาวประมาณ7 นิ้วลงในแผ่นทองนาคเงินตะกั่วทองแดงอลูมิเนียมก็เคยพบเมื่อลงแล้วม้วนเข้าเป็นตะกรุดจึงมีลักษณะกลมๆป้อมๆร้อยด้วยไหม7 สีเรียกว่าตะกรุดลูกอมนั่นเองนะครับเรื่องราวตะกรุดลูกอมนี้เล่นหายากเหมือนกันเพราะอักขระเลขยันต์ท่านเขียนอยู่ภายในดูก็ไม่เห็นแต่ก็มีจุดที่พอจะพิจารณาได้อยู่2ประเด็นด้วยกันคือ ถ้าเป็นตะกรุดของเก่าของแท้ส่วนมากจะม้วนอยู่หลายชั้นดูถี่ยิบทีเดียวเพราะความยาวของตะกรุดอยู่ประมาณ 7-8 นิ้วพิจารณาดูที่รอยเชือกถ้าเป็นของเก่าผ่านการใช้มาแล้วตรงรูจะสึกเป็นแอ่งลึกลงไปหรือไม่ก็ชั้นของตะกรุด ลบเรียนเกือบจะเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนั้นแล้วก็ เล่นหา ได้สนิทใจตะกรุดลูกอมของแท้ของเก่ามี อุปเทอยู่มากมายใช้ได้รอบตัวเข้าที่อับจนท่านให้กลืนตะกรุดลงไปเลยก็จะเอาตัวรอดได้เมื่อกลืนตะกรุดลูกอมลงไปในคอแล้วตะกรุดจะไม่ถ่ายออกทางทวารหนักแต่จะออกมาทางปากในเวลานอนหลับนั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องลูกอมนะครับ สำหรับลูกอมอีกชนิดนะครับทำด้วยใบลานนะครับใบตาลนะครับมีลักษณะกลมป้อมคล้ายกับตะกรุดลูกอมเหมือนกันท่านคณาจารย์ผู้ชาญฉลาดท่านได้เอาใบลานหรือใบตาลมาลงทำหัวใจพุทธมนต์ต่างๆลงไปแล้วม้วนเป็นรูปกลมๆตรงกลางมีรูปส่วนมากจะถักด้วยเชือกแล้วลงรักปิดทอง เป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งที่เคยเห็นและนิยมเล่นหาอยู่มากเหมือนกันลูกอมใบลานนี้บางท่านเรียกลูกกรของเก่ามีสร้างหลายอาจารย์ด้วยกันนะครับ และวันนี้นะครับที่ได้นำมาเล่านะครับก็ได้รู้ถึงพุทธคุณและการสร้างนะครับเกี่ยวกับลูกอมนะครับเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่หลายคนอาจจะมีเก็บสะสมหรือหลายคนอยากจะนำมาเก็บสะสมนำมาบูชานะครับ ก็ลองฟังดูนะครับเกี่ยวกับลูกอมเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ทุกวันนี้ก็น่าจะมีให้เห็นอยู่นะครับตามวัดวาอารามเนี่ยที่ท่านใดที่ท่านสร้างหรือที่ตรงไหนที่เราไปทำบุญนะครับมีที่ บูชาวัตถุมงคลก็ใครอยากจะนำมาบูชาก็ลองเข้าไปหาดูนะครับตามวัดวาอารามต่างๆที่เราไปทำบุญกันนั่นแหละครับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังลูกอมนะครับอีกหนึ่งชนิดเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่นำมาฝากไว้กับช่องโอมเพียงนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับว่า อีกคลิปต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอยกดติดตามไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับก่อนออกนอกบ้านหรือจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าให้ใส่แมสสวมหน้ากากหรือถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่ควรออกนอกบ้านนะครับ ก็เตือนไว้นะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่บ่อยๆนะครับปิดจมูกหรือสวมหน้ากากนั่นแหละครับดีที่สุดนะครับป้องกันตัวเราเองก่อนจะได้รับวัคซีนนะครับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากกันไว้ ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในชีวิตการงานทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันดีครับผม